จู่โจมงานเงินพิชิตโควิด-19 ขอพลังแห่งองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จประทานพรใช้ปัญญาพิชิตโควิด-19 ครับจู่โจมภาคเหนือตอนบนวิกฤตโควิด-19 วิกฤตภัยแล้งงานเงินเท่านั้นที่จะพิชิตโควิด-19 ได้นะครับ จู่โจมจังหวัดพะเยา นายกมลเชียงวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาทดสอบฝีมือคุณภัสสา พานิกุลแรงงานจังหวัดพะเยาคนใหม่ล่าสุดจะพิชิตโควิด-19 ได้หรือเปล่าให้นำทีมแรงงานจังหวัดพะเยาอาสาสมัครแรงงานสมทบกับหน่วยงานในพื้นที่เครือข่ายแม่ญิงพะเยาบ้านพักเด็กและครอบครัวสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์วัดชัยอาวาสออกไปสอบถามชาวบ้านตำบลแม่ใสอำเภอเมืองพะเยาได้รับความเดือดร้อนจากโรคปอดอักเสบเรื้อรังการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด-19 แล้วอยากให้ทางการช่วยเหลืออะไรบ้างครับออกไปเก็บข้อมูลนำสิ่งของบรรเทาทุกข์ไปมอบให้พร้อมประสานหน่วยงานแต่ละสังกัดช่วยเหลือชาวบ้านในลำดับขั้นตอนต่อไปครับ จู่โจมจังหวัดสุโขทัยขยับลงมาอีกนิดจังหวัดสุโขทัยบริษัท CPO จำกัดมหาชนผู้ก่อตั้งร้านเซเว่นอีเลฟเว่นในประเทศไทยนำเงินจากโครงการลดวันละถุงคุณทำได้เปลี่ยนเป็นโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันเพื่อสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์สู้ภัยโควิด-19 มอบชุดป้องกันความปลอดภัยหรือว่าชุด PPE หน้ากากอนามัยและแอลกอฮอล์ทำความสะอาดพร้อมมอบเงินสนับสนุนโรงพยาบาลจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์มูลค่า1 ล้านบาทให้กับโรงพยาบาลทุ่งเสลี่ยม CPO แล้วครับมีโครงการมอบเงินให้โรงพยาบาลละ1 ล้านบาท77 จังหวัดก็77 ล้านบาทครับที่โรงพยาบาลทุ่งเสลี่ยมเป็นโรงพยาบาลที่66แล้วนะครับร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสให้ทุกคนนะครับ จู่โจมจังหวัดพิจิตรหน้าน้ำน้ำหลากท่วมหน้าแล้งน้ำแห้งสนิทนี่แหละครับคือธรรมชาติของลุ่มน้ำยมเมื่อเขื่อนแก่งเสือเต้นสร้างไม่ได้ปัญหาเยอะประตูระบายน้ำคือความหวังครับ2 สสนายพรชัยอินสุขสสพิจิตรเขต1นายผู้ดิษฐ์อินสุวรรณสสเขต2ร่วมกันลงพื้นที่แก้ไขปัญหาน้ำท่วมภัยแล้งที่อำเภอสามงามครับจุดแรกนะครับสถานที่ก่อสร้างประตูระบายน้ำท่าแหตำบลกำแพงดินและจุดที่2บ้านจระเข้ผอมตำบลรังนกกรมชลประทานนะครับจัดสรรงบประมาณ160 ล้านบาทดำเนินการสร้างขึ้นใหม่ขึ้นเป็นฝายไฮดรอลิกแบบพับได้ครับและกำลังมีการก่อสร้างประตูระบายน้ำอีก2ประตูครับคือประตูที่3ที่บ้านวังจิกและประตูที่4ที่โพประทับช้างสรุปแล้วนะครับตลอดลุ่มแม่น้ำยมจะมีประตูระบายน้ำเป็นช่วงๆ4ประตูครับ ช่วงถามแรงตอบแรงถามทุ่มเงินสร้างฝายไฮดรอลิกแบบพับ160ล้านบาทฝายกว้าง68เมตรสูง 3.6 เมตรกักเก็บน้ำได้ประมาณ16ล้านลูกบาศก์เมตรจะแก้ไขปัญหาระบบชลประทานได้จริงหรือเปล่าครับ
ซึ่งเมื่อโครงการทั้งหลายแล้วเสร็จเนี่ยก็จะสามารถมีน้ำเก็บกักใน ลุ่มน้ำยมก่อนสิ้นฤดูน้ำนะครับ เพื่อไว้สำหรับให้เกษตรกรใช้ในการเพาะปลูกพื้นที่ ในเขตของลุ่มน้ำยมนี่มีอยู่ประมาณ 50,000 ไร่นะครับ ให้เพียงพอ
เดือนกันยายนแล้วเสร็จจะกลับมาดูใหม่นะครับทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ ฮีฮีฮาฮาปันนะกระป๋าแหงมยังคงสงสัยว่าไทยชนะคืออะไรมาดูตัวอย่างจากนายเกรียงยศสุดลาภารองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกันนะครับไทยชนะก็คือระบบลงทะเบียนแบบ QR Code ของสบคที่ใช้สำหรับการติดตามความเสี่ยงของจำนวนผู้ป่วยหรือผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่อาจเพิ่มขึ้นพอท่านรองผู้ว่ากทมนายเกรียงยศสุดลาภามาตรวจราชการก็จะสแกนไทยชนะ QR Code ทันทีครับขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับเฮเฮฮาฮาปันนะกะปาแงมนะครับเจ้านายปูนปูน